สเต็ปแรกให้ยกเท้าขึ้นนะครับ แล้วก็หักข้อเท้าให้ปลายเท้าชี้ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็เอาลูกบอลมาวางไว้ครับ ถ้าทำถูกลูกบอลจะไม่ตกพื้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการฝึกควบคุมลูกบอลไม่ให้ตกพื้นนะครับ ถ้าทำจนคล่องเราก็ไปสเต็ปต่อไปได้เลยครับ สเต็ปที่สองนะครับก็เป็นการไหลบอลให้ขึ้นมาหยุดที่เท้านะครับ แนะนำว่าให้ไหลบอลเบาๆพอนะครับ เพราะว่ามันจะควบคุมง่ายกว่า แล้วก็หยุดบอลได้ง่ายกว่าครับ ท่านี้ก็ใช้เวลาไม่นานครับ สเต็ปที่สามนะครับก็ให้ทำการปล่อยบอลตกพื้นก่อนนะครับ แล้วก็เอาเท้าข้างที่ถนัดรองบอลไว้นะครับ ให้บอลมันหยุดที่เท้านะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสามารถหยุดบอลบนเท้าได้นิ่งๆ แล้วนะครับ ถึงจะไปสเต็ปต่อไปครับ สเต็ปที่สี่ก็จะเป็นการฝึกจริงเลยนะครับ ให้ทำการปล่อยบอลระดับหน้าอกครับ ตอนที่รับบอลนะครับ ให้ทำการยกเท้าขึ้นนะครับ แล้วก็เอาลงพร้อมกับจังหวะที่บอลตกครับ มันจะช่วยให้การสัมผัสบอลนิ่มขึ้นนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะกะจังหวะไม่ถูกนะครับ ก็ต้องใช้เวลาฝึกไปจนกว่าจะสามารถกะจังหวะได้นะครับ ท่านี้ก็จะช่วยในการจับบอลให้ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ในสนามจริงได้ครับ